ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้กระผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาพูดถึงหนึ่งในความภาคภูมิใจของกองทัพเรือไทย และเป็นสัญลักษณ์แห่งศักยภาพทางเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศของเรา นั่นคือ ระบบจรวดทางเรือเมขลา ระบบจรวดเมขลาเป็นระบบอาวุธปล่อยจรวดที่พัฒนาขึ้นเพื่อการใช้งานทางทะเลโดยเฉพาะ มีจุดประสงค์หลักในการป้องกันและตอบโต้ภัยคุกคามทางน้ำ ไม่ว่าจะเป็นเรือรบขนาดเล็กหรือการรุกรานจากหน่วยรบพิเศษ โดยถูกออกแบบให้ติดตั้งบนเรือหลวงประเภทต่างๆของกองทัพเรือไทยเพื่อเสริมขีดความสามารถในการป้องกันประเทศอย่างครอบคลุม ความโดดเด่นของระบบเมขลาคือความคล่องตัวและความแม่นยำในการยิง สามารถปรับการทำงานให้เหมาะสมกับสถานการณ์ทั้งการป้องกันใกล้ฝั่งและการลาดตระเวนไกลออกไปในทะเล ระบบนี้ใช้เทคโนโลยีควบคุมการยิงที่ทันสมัย สามารถตรวจจับเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว และปล่อยจรวดได้ในเวลาที่เหมาะสม เพิ่มโอกาสในการทำลายเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนั้นระบบเมขลายังได้รับการออกแบบให้มีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมทางทะเล ไม่ว่าจะเป็นคลื่นลมแรงความชื้นสูง หรือการกัดกร่อนจากน้ำเค็มซึ่งเป็นสิ่งสำคัญต่อการใช้งานจริงในภารกิจยาวนานกลางทะเลลึก ความแข็งแกร่งนี้ทำให้ระบบสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างต่อเนื่องและน่าเชื่อถือ การมีระบบจรวดทางเรือเมขลาไม่เพียงแต่เป็นการเพิ่มขีดความสามารถทางการรบของกองทัพเรือไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยมีความสามารถในการพัฒนาและปรับใช้เทคโนโลยีอาวุธที่ทันสมัยด้วยตนเอง เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน และส่งสัญญาณถึงความพร้อมในการปกป้องอธิปไตยของชาติ สุดท้ายนี้กระผมขอย้ำว่าระบบจรวดทางเรือเมขลา คือหนึ่งในก้าวสำคัญขององค์การพัฒนากำลังรบทางทะเลของไทย เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้กองทัพเรือสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปลอดภัยและมั่นใจว่าเรามีความพร้อมที่จะปกป้องผืนแผ่นดินและน่านน้ำของเราอย่างเต็มกำลัง ระบบจรวดทางเรือเมขลาเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาอาวุธสมัยใหม่ของกองทัพเรือไทย ออกแบบมาเพื่อติดตั้งบนเรือรบและเรือตรวจการหลายประเภท เพื่อป้องกันภัยคุกคามทางทะเลทั้งจากเรือรบข้าศึกเรือเร็วติดอาวุธหรือการโจมตีจากหน่วยรบพิเศษลักษณะเด่นของระบบนี้คือความคล่องตัวความแม่นยำและความทนทานต่อสภาพแวดล้อมทางทะเลที่รุนแรง เมขลาใช้ระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว จรวดที่ยิงออกไปสามารถสร้างความเสียหายแก่เป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ในสถานการณ์ที่สภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย ตัวระบบได้รับการออกแบบให้ทำงานได้อย่างต่อเนื่อง แม้จะอยู่ในพื้นที่ที่มีคลื่นลมแรงและความชื้นสูง บทบาทของระบบจรวดเมขลาไม่ได้มีเพียงการป้องกันเรือเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการป้องกันพื้นที่ชายฝั่งและน่านน้ำของประเทศ เพิ่มความมั่นใจให้กับกองกำลังเรือในการปฏิบัติภารกิจลาดตระเวน คุ้มกันเรือสินค้าและรักษาความปลอดภัยทางทะเล การมีระบบเมขลาเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศของไทย แสดงให้เห็นว่าประเทศมีศักยภาพในการพัฒนาและใช้งานระบบอาวุธสมัยใหม่ด้วยตนเอง และยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่นทั้งในประเทศและต่อพันธมิตรว่าไทยมีความพร้อมในการปกป้องอธิปไตยของตน เมขลาจึงไม่เพียงเป็นระบบอาวุธแต่ยังเป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่ช่วยเสริมความแข็งแกร่งของกองทัพเรือไทย ให้สามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายทางทะเลในปัจจุบันและอนาคตได้